สวัสดีค่ะวันนี้ผม จะมาทำช่วงใหม่ชื่อช่วงว่า เล่าหนังสือการ์ตูนหลังห้องละกัน นี่คือ เรื่องที่ผม จะ เอาหนังสือตัวที่ผมเพิ่งอ่านมา มาเล่านะครับคือหนังสือการ์ตูนที่ผมเพิ่งอ่านมามาเล่าก็มีหลายอยู่ ส่วนใหญ่คือจะ เพื่อนกับผมช่วยออกกันคือน่ะ คือผมซื้อเล่มนึงเพื่อนซื้อแล้วอีกเล่มนึงมานั่นแหละมาแบบแบบนี้กัน โอเคนะ วันนี้ผมจะมา รีวิวดาบพิฆาตอสูร ไม่ได้รีวิวหรอก ก็จากคลิปก่อนที่เป็นคลิปฉลอง หนึ่งพัน ซับ ผมก็ได้เอาชุดเซนสึไปวางตรงนู้น ซึ่ง ที่ผมซื้อชุดมาไม่ใช่อะไรนะผมชอบเซนิสึ โอเคงั้นเรามาเริ่มแต่ตอนหนึ่งกันเลยดีกว่า ตอนนี้หนึ่งนี้ผม เออก็ไม่คิดว่าเป็นการ์ตูนธรรมดาไงคิดว่าเป็นการ์ตูนแบบ เออ พระเอกไปฝึกดาบ แล้วก็มาแบบประลองยุทธอะไรประมาณนี้ผมก็เลยดูแค่ตอนแรกแต่พอดูไป ช่วงที่สองเนี่ย ดีมากเลย ผมไม่สปอยนะ ช่วงแรกคือ เนซึโกะนี่ เสียงคุ้นๆน่ะแต่ก็ช่างเถอะ มันเสียงในไลน์ทีวีตัวอื่นน่ะ เรื่องเสียงเหมือนนะคนภาคนะคนภาคเดียวแต่ไม่บอกแล้วกันนะเรื่องไหนค่อยไปดูเอาเอง เออคือพอ ทันจิโร่ไปขายถ่าน น้องก็บอกอยากไปด้วยอยากไปด้วยทันจิโร่ก็ไม่ให้ไปเพราะมันหนักแล้วก็หนาว เพราะว่าเด็กๆวิ่งไม่ทันพี่หรอกเนาะนั่นแหละ พูดเด็กได้ปะวะ เราก็ยังเด็กอยู่เลย โอเค จากนั้น พอทันจิโร่ขายถ่านเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วแหละแต่ว่าคุณลุงคนนึงบอกว่าแถวนี้อสูรมันเยอะ ใช่แถวนี้อสูรเยอะ ก็เลยให้ค้างที่บ้าน อสูรคืออะไร อสูรก็คือ มันก็แปลตรงตัวป่ะอสูรนะกินคนฟื้นฟูได้ ตัดแขนเขายังไม่ขาดงอกใหม่เลยโดนแสงอาทิตย์แล้วตายประมาณนี้ อันนี้จริงอสูรนี่เขาเอามาจากอะไรอ่ะเออนั่นดิ อสูรเขามาจากอะไรวะยังไม่รู้เลย แต่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีศาจพวกผีหรือพวกนี้ปะอืมช่างเถอะ โอเคพอทันจิโร่กลับมาบ้าน ก็นั่นแหละนะโศกนาฏกรรมเนสโกะกลายเป็นอสูร ทันจิโร่ก็ขาเทียมหักแล้วก็ตก เจอกิยู กิยูมาฆ่าน้องสาวทันจิโร่บอกว่า ฉันคือพระเอกฉันสามารถปกป้องน้องสาวได้ไม่ต้องมายุ่ง กิยูก็คือแบบ ก็จะฆ่าอยู่ก็โดนกินหรอกนะทันจิโร่นะอืม ทันจิโร่ก็เลยจะแบบขอร้อง กิยูก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะ ยังไงนะอืมประมาณว่า ไม่ต้องมาขอเรื่องมาสู้กันเลยดีกว่าประมาณนี้นั่นแหละ พอสู้กันป๊บ ทันจิโร่ได้ปาหินขึ้นไปแล้วทันจิโร่ตอนแรกผมดูมันเหมือนทันจิโร่โง่อะ คือมันพุ่งใส่กิยูที่เป็นนักดาบ และเป็นเสาหลักด้วยอ่ะ อืมนั่นแหละ คือทันจิโร่ตอนเนี้ยแค่นักดาบธรรมดา มันเหมือนกับเป็นแบบ มือโปรอ่ะแล้วนี่เสาหลักอ่ะยิ่งมือโปรขนาดไหนอ่ะอยากรู้ ทันจิโร่น่ามองเป็นแฮกเกอร์เลย แต่ทันจิโร่เขาใช้เทคนิคหนึ่งซึ่งผมไม่บอก กิวเกือบตาย แต่ก็ยังไม่ตาย อืม เกือบตายเลยนะ กิวอยู่ตายนี่เรื่องน่าจะจบโดยที่ทันจิโร่ก็ อยู่ที่อย่างนั้นต้องไปสู้เสาหลักทุกคนตาย ทุกคนนะ ทันจิโร่นี่มันช่วยเนี่ยนะเสาหลักเสียง ต่อสู้ดาบอสูรข้างขึ้น เอคลิปสิบแล้วกันนะไอ้นี่ อี พี สิบเดี๋ยวผมจะเข้ามาเล่า อี พี สิบ อี พี เก้านี่แหละ จำหนังสือที่ผมซื้อมาแล้วเพราะมัน สิบสามเล่มแล้วผมอ่านเล่มที่สิบสองอยู่ บอกก่อนเล่มที่สิบสองอ่ะโคตรจำเลย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวก็พอห้านาทีแล้วจะปิดคลิปเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ปิดคลิปกระทันหันนะจะห้านาทีเลทๆหน่อยนั่นนะ โอเคเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว
เอาแม่เตี้ยไปไปทำงานเหรอ
ก็ ขอให้ทุกคน
ไม่รู้มันจะออกสี่ทุ่มเนี่ยทำจังเลยงาน
ดูคลิปของผมแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ อีอี ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของผมนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปผม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามช่องของผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร
ซึ่งลายหนุมานเนี่ยเห็นบอกว่าสักกันมาหลายปีแล้ว โดยตอนแรกเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ทราบว่ารายละเอียดเนี่ย
ขอบคุณครับ